สวัสดีนะครับ ก็ครูไอซ์หลังจากกลับมาจากอัด คลิป for Clever ก็ พอดีก็แวะซื้อของนิดนึง เพราะว่า ของในตู้เย็นเนี่ยหมดพวกของสด พรุ่งนี้คิดว่าจะทำไก่ย่าง แล้วทีนี้ก็เลยพูดถึงการ marinate ครั้งที่แล้วเนี่ยก็เลยจะมาสอนเรื่องการ marinate ไก่ สามารถใช้ประยุกต์ใช้กับการทำไก่ทอดทุกอย่างได้เลย คือไก่มันในเนื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรสชาติงั้น เราสามารถที่จะ ทำรสชาติมันให้อร่อยได้ ง่ายๆเลยคือสูตรก็คือจะใช้ คนอร์นะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเอาคนอร์1ช้อนโต๊ะเนี่ยใส่ไปในน้ำเนี่ยก็ประมาณ600 ซีซี แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยเราใช้ เกลือ1ช้อนชานะครับ แล้วเราก็ มีพริกไทยนะครับพริกไทยเราใช้พริกไทยแบบ ใช้พริกไทยแบบบดเองก็จะหอมมากกว่าพริกไทยที่เป็นแบบผงๆที่ซื้อแบบสำเร็จ แล้วก็เมื่อกี้เราปั่นไว้แล้วนะครับก็จะ พริกไทยเนี่ยชอบแล้วแต่ความชอบว่าชอบหอมมากหอมน้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตะกร้อเนี่ย ผสมมันให้เข้ากัน ในการ Marinate ก็คือการทำให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไก่ ที่เราซื้อมานี่ไก่ซื้อมากิโลหนึ่งใส่ลงไป ง่ายๆแบบนี้ แช่ลงไปในน้ำ เราสามารถแช่เอาไว้คือ แช่เอาไว้ค้างคืนจริงๆแล้ว เวลาที่ใช้ในการแช่เนี่ยอยากจะบอกว่าแช่12 ชั่วโมงก็โอเคแต่ว่าอยากให้แช่ทั้งหมด24 ชั่วโมงเลยแต่ว่าต้องควรที่จะเอาไว้ในตู้เย็น เอาไว้ในตู้เย็นนะครับก็จะดีกว่าเพราะว่าจะทำให้ไก่เนี่ยมันไม่เหม็น โอเค ตอนนี้คือเราได้ไก่ที่ มีน้ำ ที่เราแช่ไว้แล้วท่วมแล้ว โอเคคราวนี้เราก็จะปิดฝาแล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นเอาไว้นะครับสำหรับพรุ่งนี้แล้วเราก็ ตอนเช้าเนี่ยไม่น่าทันวันนี้ก็คือมีทำสองอย่างคือแนะนำอันนึงคือถ้าเกิดใครชอบกินหมูหมัก ชอบกินหมูหมักมันมียี่ห้อหนึ่งเนี่ยที่หมักหมูทำให้หมูนุ่มมากคืออันนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันเนี้ยยี่ห้อ K&N ซึ่งมีขายที่ Big C นะครับทุกสาขาก็มี ซึ่งเราพรุ่งนี้เราจะทำ ยากิโซบะผัดขี้เมา ซึ่งเราจะใช้หมู เป็นวัตถุดิบหลัก เราก็ได้หมักหมูไว้แล้ว แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเอามาทำ ยากิโซบะผัดขี้เมากันงั้นเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยก็เราสามารถเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ก่อนได้ คืนหนึ่งนะครับ ก็มันทำให้อาหารของเราเนี่ยมันอร่อยแล้วก็ เข้าถึงเนื้อแล้วก็รสชาติที่แท้จริงของมัน แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำยากิโซบะแล้วก็โพสต์ให้เพื่อนๆนะฮะแล้วก็นักเรียนดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย